สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำลายวงจรกันนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่เราต้องใช้กันเลยนะครับ 1. ลายวงจร 2. สติกเกอร์ 3. เทปใส 4. ใบมีดหรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับ 5. กรดกัด 6. น้ำยาเคลือบ 7. ทินเนอร์ และ 8. ภาชนะใช้ใส่กรดกัด ครับขั้นตอนแรกเริ่มจากเอาลายวงจรติดกับสติกเกอร์ ขั้นตอนต่อไป ทำการแกะลายวงจร ครับพอแกะเสร็จแล้วก็เลือกลายที่ไม่ใช้ออกนะครับ แล้วก็นำเทปใสมาติด ครับจากนั้นก็นำแผ่นปริ้นไปขัดให้แววนะครับ เพื่อจะได้กัดออกง่าย จากนั้นเราก็ทำการเอาลายวงจร ลอกลงแผ่นปริ้นนะครับ ขั้นตอนนี้เราควรรีดอากาศออกให้หมดด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ ลายแผ่นวงจรขาด ครับในขั้นตอนต่อมา เราจะเอากรดกัดปริ้นใส่ลงไปในภาชนะที่เราได้เตรียมเอาไว้ จากนั้นเราตรวจทานลายวงจรอีกรอบหนึ่ง ครับค่อยๆหย่อนลายวงจรลงไปนะครับ แล้วก็เขย่าประมาณ 15 นาที พอครบเวลา 15 นาทีเราก็นำลายวงจรขึ้นมา นำไปล้างน้ำ และทำการแกะสติกเกอร์ออกนะครับ เพื่อดูลายทองแดงของเรา จากนั้นทำการล้างวงจรด้วย ฝอยขัดหม้อ ครับขั้นตอนต่อไปนำน้ำยาเคลือบเทใส่สกอตไบรท์แล้วก็ เคลือบเลยนะครับ การทำลายวงจรของผมก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ